สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆ ตอนนี้พากันทำอะไรกันอยู่เนาะ มาพวกเรามาหัดทำคลิปคลิปเรียวกันนะคะ แก่ๆเท่าๆอย่างอย่างเราๆอย่างแม่น้อย ก็ไม่เคยทำหรอกแต่จะลองทำดูว่า มันจะเป็นอะไรเออ จะได้หรือไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปเสียใจ เพราะเราทำยังไม่เป็น เรากำลังหัดทำมาเพื่อนๆ ผู้สูงอายุทั้งหลายแหละ อย่าไปนั่งอยู่เฉยๆ เออ หัดมาทำคลิปเดียวกันบ้าง แก้เหงา เออ เผื่อมีลูกหลานเห็นใจ มากดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเนาะ อย่างน้อยๆอืม เราก็ไม่อยู่เฉยๆ อืม งั้นแม่น้อยก็ จบ ขอ ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวจะไปหาถ่ายคลิปดีๆ มีสาระให้เพื่อนๆดูนะคะ